เรียกได้ว่าตอนนี้กระแส T-POP กำลังมาแรงมากๆ จนไม่สามารถต้านความฮอตของพวกเขาได้แล้วจริงๆ โดยเฉพาะบอยแบนด์ที่ตอนนี้กำลังได้รับความสนใจจากแฟนๆ มากเป็นพิเศษ เนื่องจากสไตล์การเต้น การร้องที่ดุเดือดแต่เพิ่มเติมคือความสดใสที่แปลกใหม่ จนทำให้หัวใจของแฟนๆ นั้นเต้นแรงไปกับพวกเขากันทุกคน และในตอนนี้ก็ได้มีการเดบิวต์บอยแบนด์อย่างต่อเนื่อง จนทำให้มีคนอายุน้อยมากที่สุด และทำให้ทุกคนต่างเอ็นดูกันอย่างแน่นอน แต่ว่าจะเป็นใครนั้นมาดูกันได้เลยค่ะ เปิดมาด้วยอันดับที่ สาม ก็ได้ตกเป็นของตะวันสมาชิกวง NEVONE เพราะว่าเจ้าตัวนั้นเกิดวันที่ เก้า เมษายน สองพันแปด นั่นเองค่ะ และเขายังเป็นบอยแบนด์วงแรกของค่ายอีกด้วย ที่ได้ครองใจแฟนๆ มากที่สุด เนื่องจากความสามารถที่หลากหลายและเสน่ห์สุดจึ้งเมื่อเขาได้อยู่บนเวที จนทำให้แฟนๆ ต่างต้องตกหลุมรักกันได้อย่างแน่นอน บอกได้เลยว่าพวกเขาได้ปล่อยเพลงสุดฮิตออกมาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลง Shortcut ต่อต้าน และเพลงเหตุผลข้อเดียว บอกได้เลยว่าตะวันน้องเล็กไฟแรงก็ได้ตกพี่สาวเป็นจำนวนมาก เนื่องจากเป็นไทหมาเด็กที่ทุกคนต่างต้องหลงรักไปกับความสดใสเกินต้านของเขานั่นเอง งานนี้เหล่าพี่สาว T-POP เตรียมใจเอาไว้ให้ดีเพราะว่าเขาจะมาทำให้หัวใจของทุกคนสั่นไหวค่ะ ต่อมาอันดับที่สองก็ได้ตกเป็นของ เออัยย์ สมาชิกวง ATK เพราะว่าเจ้าตัวนั้นเกิดวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันแปด นั่นเองค่ะ บอกได้เลยว่าเขาได้เดบิวต์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ทำให้วงการเพลง T-POP กลับมาเป็นที่ฮือฮามากที่สุด เนื่องจากสไตล์แนวเพลงที่ทำให้ทุกคนนั้นต้องติดใจไปกับทำนองที่ติดหู จนทำให้ต้องหยุดฟังไม่ได้เลย ได้แก่เพลงรักสองขีด ตึงจัด ยอมแค่เธอ และเพลงปล้นใจนั่นเองค่ะ บอกได้เลยว่ายิ่งปล่อยเพลงออกมาเท่าไหร่ เออัย ก็ยิ่งโตมากขึ้นเท่านั้น จนทำให้แฟนๆ ได้เห็นถึงพัฒนาการแบบก้าวกระโดดกันเลยจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าโตมาอย่างมีคุณภาพมากๆ คาริสมาพุ่งกระจาย จึงทำให้แฟนเพลง T-POP ต่างเอ็นดูและชื่นชอบเขาอย่างหนักนั่นเองค่ะ สุดท้ายอันดับที่หนึ่งก็ได้ตกเป็นของเฟรมสมาชิกวง DICE เพราะว่าเจ้าตัวนั้นเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันแปด นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าพวกเขาเป็นบอยแบนด์ที่กำลังมาแรงสุดๆ จนทำให้แฟนๆ ต่างชื่นชอบมากที่สุดเลยก็ว่าได้ เนื่องจากแฟนๆ ต่างได้เห็นน้องเฟรมตั้งแต่ในรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival มาก่อน เนื่องจากพวกเขานั้นจะค้นหาศิลปินที่จะมาเดบิวต์เป็นบอยแบนด์วงแรกของทางค่าย Sunray Music ภายใต้เครือข่ายบริษัททาดาเอนเตอร์เทนเมนต์นั่นเองค่ะ จึงทำให้แฟนๆ ต่างเอ็นดูและให้กำลังใจอย่างมากมาย ที่จะทำให้ความฝันของเขานั้นเป็นจริง และในที่สุดก็ได้เดบิวต์เป็นบอยแบนด์วง DICE ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ พวกเขานั้นยังได้ฝากผลงานเอาไว้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงโมนาลิซาโคตรชอบเลยอะ Tap You Yes Man และเพลงพูดไม่ฟัง บอกได้เลยว่าปล่อยเพลงไหนก็ปังสุดๆ จนหยุดไม่อยู่ และกลายเป็น T-POP ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้อีกด้วยค่ะ